สวัสดีค่ะ
ยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
อ๋อได้ค่ะ
หนูกินน้ำหมดเลย
โอ้เยี่ยมมากค่ะ
บัวน้อยสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่สวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยังคะ
หนูแย้มสวัสดีค่ะคุณครูก่อน
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะ
หนูแย้มสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่สวยๆค่ะ
คุณแม่กับคุณพ่อ
เออมาเร็ว
โอเคเก่งมากเลยมาเร็ว เดี๋ยวรอหนูยิ้มอยู่ตรงนี้ก่อน
มารับรางวัลเด็กดี
ค่ะ
เอย่า
อ๋อเอย่ามาแล้วสวัสดีค่ะ
มารับรางวัลเด็กดีกินน้ำนะ เออ
หนูยิ้มหนูแย้มมาทางนี้ก่อนค่ะรอ
มาทางนี้มาทางนี้
แย้มคะโอ้วันนี้ วันนี้ดื่มน้ำหมดได้อะไรพ่อบอมให้ให้อะไรคะ
วิตามินซี
อ๋อเก่งมากเลยกินน้ำหมดนะ
ไหนพ่อแกะให้ไหม
ไม่ละอายนะ
มาพ่อแกะให้หน่อย
วันนี้ วันนี้สนุกไหมคะ
หนูขอไม่ร้องไห้ด้วย
ได้ทำกิจ เออค่ะ วันนี้ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
สวัสดีค่ะคุณพ่อด้วย
ทำไมถึงได้คะอู้ได้ดาวมาด้วย
ใช่
ทำไมถึงได้คะ
หนูเป็นเด็กดี
อ้าวหนูแย้มเป็นเด็กดีเหรอคะ
แย้มเป็นเด็กดี
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
ไม่ได้กระเป๋าอยู่ทางด้านนู้นลูก
อืมตอนนี้รอหนูยิ้มอยู่ก่อนหนูยิ้มอยู่ข้างนอก
หนูยิ้มเป็นไหนนะ
เมื่อกี้นี้หลับตาข้างเดียว
หลับตายังไงหลับตาข้างเดียวไหนเราหลับตาสิ
ได้เลย
เดี๋ยวหลับตาข้างเดียว
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยอ่ะโชว์หน่อยหลับตาข้างเดียวหน่อยอึ๊บอึ๊บอู้
ไม่เห็นหลับเลย
รอหนูยิ้มก่อนเนาะ
อ่าหนูยิ้มยังไม่มาเลย
อ่าหนูยิ้มยังไม่เสร็จน่าจะทานนมยังไม่เสร็จค่ะ
อันนี้ยังอีกแล้วลูก
อืมกินวิตามินซีอร่อยไหมคะ
พอแล้วนะวันละสี่เม็ด